สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ย สามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันที่ ไอ ดี Serve Dark Gogo กันดีกว่า ก็วันนี้มีโปรเจกต์ใหม่นะครับ เราจะมาทำการปั้นแวมไพร์แคนดี้บวกสิบกันนะ อ่า ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ ว่า patch เนี้ยแวมไพร์แม่งโคตรหล่อเท่เลย แม่งโคตรเก่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการปั้นให้มันสุดกันดีกว่า อ่า มันอยู่ไหนวะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราปรับ อ่า ให้เป็นเลเวลสูงไว้ นี่ ก็จะดูง่ายนะครับ นี่ผมฟาร์มทรัพยากรมาเตรียมพร้อมขึ้นบวกสิบนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะ เออ นี่ พอขึ้นบวกสิบนะครับ มันจะกลายเป็นแวมไพร์ที่อัปเกรดขึ้นชัดเจน เออ skill คือโคตรเถื่อนนะครับ หลังจากที่มันตายเนี่ย มันสามารถฟื้นมากัดต่อได้เว้ย เออ ดังนั้นเดี๋ยวก็ปั้นกันเลยนะครับ อัปเกรดแคนดี้บวกสิบบวกสิบ ไป เป็นตัวที่แนะนำให้ทำมากเลยนะครับ ใน patch นี้นะ แวมไพร์กับเอสเปรสโซ่เนี่ยอย่างเถื่อน ได้มาแล้วครับทุกคน แวมไพร์บวกสิบ นี่ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่ามันจะสุดแบบไหนบ้าง อ่ะ ท็อปปิ้งผมใส่ไปแบบนี้ก่อน เนื่องจาก ไอ ดี เนี้ยมันเป็น ไอ ดี ที่เล่นได้ไม่นานใช่ไหม ท็อปปิ้งก็ยังไม่ค่อยจะดีนะครับ ดังนั้นใส่ได้แค่นี้ผมว่าโอเคแล้ว ลดความเสียหายนะครับ อ่า แล้วก็เหมือนเป็นการอัปเดตทีมไปในตัวด้วยเลย ปราสาทเหมือนเดิมนะครับ สิบสาม นะ ยังไม่ได้อัพต่อเลย อารีนานะครับ ไปกันไวหน่อย จะอยู่ประมาณ top เนี่ย สามร้อย สองร้อย ครับช่วงนี้ ทีมก็ค่อนข้างจะตรงสเปคและ ถือว่ากันได้ดีมากนะเว้ย ผมใช้ทีมหลักเป็นเซตนี้อยู่ นี่ โคตรเถื่อนครับทุกคน ตีไวฟีนองเซีย บราวชูก้านะครับ อ่ะให้ดูท็อปปิ้งกันคร่าวๆนะ ค่อนข้างจะดีแล้วลดความเสียหายนะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฟีนองเซียนะครับ สี่สิบสอง อ่านี่นะครับ สี่สิบแปด แล้วก็นี่ได้มา สามสิบสี่ เอแค สี่สิบสี่ นะครับ อ่าไปกันไว้หน่อยนะ กลับไปที่หัวข้อหลักของเราดีกว่า ผมปั้น เอ แค มาในวันนี้ กะว่าจะลองทำทีมที่มัน อ่า เอ้ย ผมปั้นแวมไพร์บวกสิบมาวันนี้ กะว่าจะลองมาสลับกับตัวตามทีมในเนี้ย เพื่อจะได้มีทีมที่มันหลากหลายมากขึ้นนะครับ นี่ อันดับแรกเรามาลองทีมกันก่อน มันจะได้ช่วยในการตีมังกรด้วยนะครับทุกคน เออ มันมีอะไรเยอะกว่าที่เราคิดนะ นี่เลย เออ ใส่แบบนี้ น่าจะได้อยู่นะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปลองลุยแรงกัน นี่คนนี้ยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ สมบัติผมว่าขออนุญาตเปลี่ยนไปใส่เป็นสมบัติไอ้นี่ดีไหม สมบัติไอเอาอันนี้ออกไปแล้วก็ใส่เป็นนาฬิกานะครับ cool time จะได้ไวขึ้น แน่นอนว่าการตีไวมันอาจจะหายไปเว้ย แต่มันน่าจะแลกกับการที่มีแวมไพร์คอยทำ damage แบบโหดๆนะครับ มาปั้นทั้งทีต้องให้มันสุด ไปอ่ะสังเกตแวมไพร์นะครับ นี่กัดทีเดียวเกือบแตกนะครึ่งหลอด <laughs> กัดบาชูก้าเข้าไปครึ่งหลอดนะครับ ยังได้อยู่ อ่ะมาปึ๊บแวมไพร์โดด โอ้โหครับแกะไปแล้วนะครับทุกคนโคตรสุด <laughs> สามสี่สี่นะครับ อันดับก็ดีมากๆเลย ส่วนตัวผมพอใจแล้ว เพราะว่าแต่ละซีซั่นอ่ะผมตั้งเป้าหมายสำหรับ ไอ ดี Serve Dark Gogo นะครับ ตั้งไว้ที่ประมาณ top ห้าร้อย มันก็ทำได้นะ แล้วก็ดีสุดเนี่ยก็ได้ประมาณ สองร้อย หนึ่งร้อย ก็เคยไปแตะมาแล้ว แต่ว่าอาจจะยืนลำบากหน่อย ต้องยอมรับว่าเราเติมไม่ได้เยอะเท่ากับพวกเขานะครับ ตั๋ว arena เนี่ยไม่เคยซื้อเลยสักครั้งนะ เพราะว่าไม่รู้จะซื้อไปทำไมนะครับ ใช้แต่ตั๋วฟรี ถ้าจะเอาจริงจังผมว่ามันดันไปได้อยู่แล้ว เออ แต่เสียดายเพชรอะผมอยากชิวๆนะ กดดันจากเซิร์ฟเพียวแล้วก็อยากจะเล่นแบบสบายๆหน่อย นี่มีตั๋วฟรีอยู่ ไป ก็ผมว่าเราทำให้มันสุดได้มากกว่านี้นะ จากที่ดูมานะครับ แวมไพร์เราเนี่ยเป็นสิบเก้าเศษใช่ไหมเมื่อกี้ อ่ะสิบเก้าเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มคุกกี้กันดีกว่า เออเอาไมเลดปะปั้นให้มันเป็นอ๋อสองดาว มันเป็นสองหรือสามดาววะ นั่นแหละ มา ได้ไมเลดไหม อ่ะได้มาสามร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ปั้นแวมไพร์เลย เก่งจริงต้องยอมรับนะครับ เขามาแรงมาก แต่ช่วงนี้เอสก็เอาเรื่องเว้ยทุกคน เออผมเจอทีมเอสที่ไรนี่คือปวดหัวทุกทีนะครับ ถ้าทำคู่กันก็จะดีมากๆเลยนะ แต่ผมกล่าวว่าทำแค่ตัวเดียวก่อน มันต้องใช้เวลาว่ะ อ่าทีนี้เป็นหนึ่งดาวเองเหรอ เฮ้ยเกินไป แวมไพร์หนึ่งดาวมึงเกินไป ผมว่าต้องสักสามดาวนะ ถึงจะน่าใช้นะครับ อ่าเดี๋ยวสุ่มก่อน ได้แล้วมาเนี่ย ได้ตัวใหม่มา โอเค เป็นลูกเกดดำนะครับ อ่าเดี๋ยว skip เลยเพื่อความไว ใจจริงวันนี้ยังไม่ค่อยอยากจะอัปเดต ไอ ดี เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะทำไปเมื่อเร็วๆนี้เองนะ เออ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะยังพอจำได้ เดี๋ยวเราไปกันให้มันได้ สามพัน ไมเลทนะครับ เออทำทั้งทีต้องสักดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งอะอ่าได้ฟินองเซียมาด้วย เฮ้ย เหมือนจะได้เพียวมานะครับ เมื่อกี้นะ ถึงไหมถึงไหม เพชรจะพอหรือเปล่า ไม่ได้แวมเลยว่ะทุกคน <laughs> มันได้ยากมากนะครับในช่วงนี้นะ สองพันหกร้อย ขาดแค่นิดเดียว สี่ร้อย โอเค ได้มันละ น่าจะได้ไหม โอ้ขาดอีกร้อยเดียว หมดตัวพอดีนะครับทุกคน แนะนำนะอย่าไปดองในช่วงนี้ สุ่มได้สุ่มนะครับ มันค่อนข้างจะ จำเป็นมากในการเล่นเกมนี้นะ เออจะได้ทั้งไมเลดมาซุ่มสมบัติด้วยแล้วก็ทำตัวด้วย นี่แวมไพร์เป็นกี่ดาวแล้วเอ่ย สองดาวนะครับผมว่าน่าจะใช้ได้แหละสมบัติผมว่ารอเรื่อยๆดีกว่าตอนนี้อยากทำแวมไพร์นะครับ เอาทั้งทีเอาให้สุด อันนี้เป็นตัวอะไรวะกระต่ายเหรอ หืม อ่ะได้เพียวมาด้วยครับทุกคน ไอดีนี้แลกเศษเพียวอ่ะเป็นไอดีที่แบบโคตรเกลือเลยนะเออเออไม่คิดว่าจะขนาดนี้ครับ มา patch นี้เขากลับมานะเว้ยเจอส่วนใหญ่เจอในทีมแบบกัน summon ไม่ก็กันแวมไพร์นี่แหละครับเอามาใช้แก้ขัดได้เฮ้ย dark ขัดอีกแค่เศษเดียว อ่ะข้ามไปข้ามไปเราไปลองแวมไพร์กันต่อนะครับ แวมไพร์รอบนี้ต้องสุดขึ้น อ่ะเป็นสมบัติเลเวลสี่ master สามอย่างเถื่อนนะครับไป ผมใช้กล่าวว่าเซตนี้น่าจะแก้ทางทีมที่มันตีผมแตกได้นะส่วนใหญ่คนที่ตีผมแตกนี่คือต้องยอมรับจริงๆว่าเขาแม่งของจริงๆอ่ะเออสมบัติมากกว่าเรานะครับเราก็ต้องยอมไป คนนี้ก็น่าจะเดือดครับทุกคนอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้สมบัติหิวไม่ทัน <laughs> ช้าไปหน่อยอันนี้ก็ยังไม่ไม่รู้นะว่าจะชนะแบบยังไงครับยังไม่ได้ดีไซน์ทีมมาชัดเจนแวมไพร์เออได้ทีหนึ่งโอ้โหกัดได้สำเร็จนะครับ แวมไพร์เรายังดูเปราะอยู่นะ แต่ผมว่าชนะได้ว่ะ หรือเปล่าไม่ไม่แน่ว่าเขามีฟินองเซียชิบหายแล้วครับทุกคน ชิบหายเลยครับ โอ้โหโดนว่ะ เอ้ยเดี๋ยวเราลองปรับทีมดีกว่าผมว่าเออลืมฟินองเซียไปได้ไง เอ้ยนิดเดียวโอ้โหให้ตายสิ นั่นน่ะสิลืมฟีนองเซียนะครับเดี๋ยวเอาเอแคร์ออกดีไหมแล้วเราก็ปรับไปใส่ฟีนองเซียนะครับสำหรับทีมนี้ผมว่ามันน่าจะเหมาะกว่านะ ลืมได้อย่างไร อาฟีนองเซียเหมือนจับดาวด้วยนะเมื่อกี้ ใช่หรือเปล่านั่นไง ได้ทั้ง skill แล้วก็ดาวนะครับทุกคน แต่ผมยังมองว่าทีมตีไวมันยังดู smooth กว่านะสำหรับ ไอ ดี นี้เนื่องจากตัวมันเซตมาท็อปปิ้งอะไรทางเนี้ยไปทางทีมตีไวว่ะ เออ มาใหม่มาใหม่ขอแก้ตัวหน่อย เออลืมไปแป๊บหนึ่งนะครับมันต้อง buff ให้กับแวมไพร์นะ พลังอาการ buff เนี่ยดูที่พลังโจมตีนะครับทุกคน อ๋อบาชูก้าสี่หมื่นหก แวมไพร์ห้าหมื่นสี่โอเค buff แวมไพร์ในรอบนี้เดี๋ยวดีขึ้นชัดเจนครับไป คนนี้โอ้โหสมบัติกระเทือนว่ะทุกคนจัดให้เขาหน่อยดิอย่าไปกลัว เฮ้ย หรือว่าเราจะเปลี่ยนทัพทีมเป็นสมุนไพรดีไหมมันน่าจะเล่นกับทีมตีไวได้ดีด้วยแต่ damage เราจะหายไหมวะ แตกโอ้โหครึ่งหลอดครับทุกคนแตกไปแล้วนะครับตัวฮิวเขาเฮ้ยเอาเรื่องพี่น้องสีอ่ะเออโอ้รอบนี้ดีขึ้นเอแคร์ไปอีกหนึ่งตัวเป็นยังไงโอ้ยดีขึ้นหน่อยทุกคนเดี๋ยวจะไปไล่แก้แค้นนะครับทุกคน มาเฮ้ย โอ้โหแวมไพร์แวมไพร์แตกมึงแตกฟีนองเซียฟีนองเซีย buff ผมว่าได้ตานี้สบายครับ แวมแวม ผีอะอือหืออือหือเป็นไง คนนี้อันดับเท่ากับคนที่เราแพ้เมื่อกี้เลยหรือเปล่า น่าจะใกล้เคียงกันมากนะครับ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ของเซิร์ฟ อันดับไม่เลวนะ อ่ะเดี๋ยว ขออนุญาตไต่กันไปสักพักแล้วกัน โอ้โหสิบถ้วย อ๋อ เอาเรื่อง อ่า เราไปแก้แค้นกันดีกว่า ลองย้ำแค้นจากคนที่ตึงกว่าเรา คนนี้นะครับ โห น่าจะสู้ยากนะ ด้วยดาวของเขาเนี่ยต้องยอมรับว่าดาวเยอะจริงนะครับ อาจจะตึงมือมากๆ เอาที่ใกล้เคียงกันหน่อย <laughs> นี่คนที่ทำแวมไพร์เหมือนกันนะครับ อามาร์ทหนึ่งด้วยนะ อ๋อหูยคนนี้เขาเถื่อน สมบัติสิบเอ็ดเซิร์ฟดาร์กนี่อย่างเถื่อนนะครับ อ่ะ คนนี้น่าจะได้อยู่นะ ไป มึงตีกูเหรอ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน จี ดี อาร์ เอ อะไรอะ อะไรกาลากอนสักอย่างนะครับ สองร้อยสี่สิบสี่ นะครับ อย่างเถื่อนมา จัดไป โอ้โห แกะโดนไปครึ่งหลอด ผมว่าแกะแตกมารอบนี้ แตก <laughs> โคตรสุด โคตรสุดนะครับทุกคน ได้ได้ได้มา อือหือ อือหือ ผมว่าซีซั่นนี้ ถ้าใครทำแวมไพร์ช้านะ อันดับคุณร่วงแน่นอนด้วย แข่งกันที่แวมไพร์แล้วก็ อ่า เอสเปรสโซ่นะครับ สองตัวนี้คือโคตรแบกทีม ถ้าจะสวนกระแสก็คือต้องทำทีมแก้ทางแวมไพร์เว้ย ถึงจะโหดนะครับ โอ้โห แต่ว่าเขาน่าจะท็อปปิ้งดีมากนะคนเนี้ย แวมไพร์ฟื้นมากระต่อ ไหวไหม ยังยืนไม่ได้นะครับ เนื่องจากเขาต้องยอมรับว่าอันดับเขาเนี่ยของจริง แต่เราก็กัดเขาได้นะ อ่ะลองดูนะครับ นี่ โอ้โห เอแค่ห้าดาวอะทุกคน แต่ดูดีขึ้นนะ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าชอบนะครับ เซตนี้ อ่า ไปต่อกันดีกว่า สมบัติแปดวะทุกคน เราจะเอาอะไรไปสู้เขา อ่า คนนี้ตีเราแตกได้ไงวะ ผมขออนุญาตปรับทับทิมไปเป็นสมุนไพรก่อน เออ มันจะได้ล้างบัฟ ไม่ใช่ทับทิมสิ อ่า นี่ ไวเบอรี่ กลับมานะครับ น่าจะได้แหละรอบนี้ มีตัวล้างบัฟสองตัว เฮ้ย ไม่มีท็อปปิ้งใส่วะ เออ โอ้ ไม่ได้นะครับ ต้องกลับไปใช้สมุนไพร อ่ะไป ตามไหนตามนั้น ให้มันรู้ว่าดีขึ้นที่เหลือก็ไปทำท็อปปิ้งให้มันดีกว่านี้นะครับ ก็จะน่าเล่นมากขึ้นแล้ว สามร้อยห้าสิบสาม แล้วว่ะ แตก เขาใช้บาชูก้าเนี่ยมันก็กันเราได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อ่า แกะเขาปิวไปแล้วนะเมื่อกี้ ทีนี้เขาก็จะไม่มีตัวฮิว แต่ว่าเราจะยืนไหวเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง เอแคปิวไปแล้ว แวมไพร์นะครับ เตรียมตัว โอ้โห วายเราดูเปราะกว่าที่คิดนะครับ อื้อหือ ฮิวฮิวฮิวสมบัติมันตามึงฮิวขึ้นมาเออสมบัติมันตาแวมไพร์เล่นงานมันบาวชูก้าไม่แตกวะทุกคนเออกระจุยอ่ะสวยงาม ก็ได้นะครับ ในอันดับที่ใกล้เคียงกันเนี่ยพอสู้ได้แต่ถ้าขึ้นหลักสองร้อยเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าเขาต้องดีทุกภาคส่วนนะเอออย่าลืมบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันสมบัติแค่นู้นแค่นั้นเองนี่มันเซิร์ฟดาร์โกโก้นะครับแต่ละคนคือเดือดเดือดทางนั้นนะเนี่ยสมบัติเวลสิบ ถ้วยอย่างเยอะนะครับ อันนี้สมบัติเวลหกอ๋อพลอตเต็ดอันนี้ก็น่าจะตึงมือนะพลังหนึ่งล้านว่ะอย่างเดือดนะ อ่ะคนนี้ก่อน พลังเก้าแสนกว่าจริงๆมันดูพลังอย่างเดียวไม่ได้นะครับการจะเล่นเนี่ยต้องดูทีมโดยรวมพลังก็เป็นแค่ค่าค่าหนึ่งแต่อาจไม่ได้การันตีทั้งหมดนะครับ อุ้ยแกะโคตรแข็งคนนี้ เอออู้เอาเรื่องเอาเรื่องอุ้ยวายผมยังแบบเปราะอยู่นะ มันเป็นแนวหน้ามันจะต้อง ลดความเสียหายสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปผมว่าน่าจะใช้ได้ผมยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แวมไพร์แตกไปแล้วโอ้โห เอ เค ไปโดน เอ เค เขาอะ ถ้าโดนบาวเขาเนี่ยจะดีมากฟื้นขึ้นมาเออแวมไพร์แวมไพร์โชว์พลังแวมไพร์กัดอุ้ยนิดเดียวนิดเดียวพี่เกมพี่เกมพี่เกมไหม โดนนะครับทุกคน ได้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 กัดกัดเออแวมฟินองเซียสมบัติสมบัติสมบัติเท่านั้นสมบัติหิวขึ้นมาเฮ้ยนิดเดียว แวมกัดหมดรอดไม่เข้านะครับโคตรแข็ง หุ้ยคนนี้โคตรแข็ง <laughs> อ่ะอย่างที่เรารู้กันว่ามันตึงนะครับดังนั้น ทีมมาดีละเหลือแค่ไปต่อเติมท็อปปิ้งนะครับอันนี้มาเล่นให้ดูคร่าวๆนะมันโหดขึ้นชัดเจนต่อไปดีกว่านี่เป็นที่อยากจะแบบโชว์ในซีซั่นนี้นะครับเรื่องการตีมังกรของ แวมไพร์ ที่เป็นแคนดี้บวกสิบ นะครับผมดำ ผมทำดาร์กโกโก้ยังไม่สำเร็จเอ้ยดาร์กช็อกโก้ไม่สำเร็จนะครับท็อปปิ้งผมไม่มีนะ อ่าทีมตีมังกรไอดีเนี้ยยังไม่สมบูรณ์แต่เดี๋ยวจะลองตีเท่าที่มีในตอนนี้นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าอ่ะอันนี้ไม่ต้องทำตามนะเมื่อวานปล่อยคลิปไปแล้วนะครับว่า ตียังไงเออผมทำคลิปไปให้แล้วสำหรับภาคแบบสำเร็จ อันนี้ขอแบบมั่วซั่วไปก่อนอยากจะรู้ว่ามันจะได้ถึงสิบล้านไหมครับสำหรับแวมไพร์แคนดี้นะ อ่าแล้วก็นี่เลย โฟกโต้ปุ๊บปุ๊บอันนี้อาจจะต้องกดมั่วนิดนึงนะครับ เนี่ยเนื่องจาก cool time มันไม่ได้จริง ท็อปปิ้งไม่พอนะครับแต่มันยังพอถูๆได้ถ่ายได้อยู่แกะเออ ทีนี้เราก็ปึ๊บปึ๊บแวมไพร์ อ่ะมาดูกัน ปึ๊บ อาจจะได้ถึงสิบล้านนะครับสำหรับเซิร์ฟดาร์กได้สิบล้านนี่คือ perfect แบบโคตรๆแล้วนะ เป็นไง สิบเอ็ดล้านนะครับทุกคน โอ้โห สุดจริง ทั้งๆที่ท็อปปิ้งยังไม่ได้เรื่อง ดังนั้นผมว่า perfect นะครับสำหรับแวมไพร์แคนดี้ทำตัวเดียวใช้ได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น อ่า pvp Arena ตีมังกรนะครับ ได้หมดนะ ไป เมื่อกี้พูดว่าอะไรวะ pvp Arena มันก็อันเดียวกัน เออ <laughs> มึน ต้องเป็นลงด่านสิ อ่ะเดี๋ยวเรามาตีมังกรกันดีกว่านะครับสำหรับเซิร์ฟดาร์กนะ นี่สำหรับคนที่สนใจจะเข้ากิวเนี่ยต้องขออภัยจริงๆนะครับว่าอ่ะมันเต็มแล้วผมก็อยากจะรับทุกคนเลย ขอบคุณที่ให้ความสนใจในกิวเล็กๆกิวนี้นะครับ อืมอุ้ยรอบนี้กดจังหวะผิดว่ะ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห กดจังหวะผิดนะครับทุกคน ลืมคิดว่าเป็น ไอ ดี หลักเนี่ยแตก แต่ก็น่าจะมีเกินห้าล้านนะครับ ตอนซ้อมเนี่ยได้อย่างเยอะเว้ย เออ ต้องไปทำ cool time ของแก่นะครับ ให้มันได้เยอะกว่านี้เนี่ยได้มาเจ็ดล้านเก้า ไม่แย่เลยนะ เออ ถือว่าดีแล้วครับ อันดับต้นๆของกิวอะ กิวผมเป็น top ร้อยนะครับ นะ แกะเนี่ยทำเพิ่มได้ไหมวะ เออ มันไม่มีท็อปปิ้งอะสิ เซิร์ฟนี้แม่งทำท็อปปิ้งโคตรยากเลยครับทุกคน อ๋อ เป็น cool time ไม่น่าจะได้นะ ดูจากออฟลองต่างๆแล้ว cool time มีสองอันเอง นี่ใส่เป็น หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดหนึ่ง ถ้าใส่ทั้งหมดเนี่ยอาจจะได้แค่ เท่าไหร่เองครับ อ่ะลองดูนะ อาจจะพอถูๆถ่ายๆได้บางส่วนเล็กน้อย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไม่น่าไหวว่ะ เออ เดี๋ยวปรับ ทำยากนิดนึงนะครับ บางคนจะงง เฮ้ย มึงทำอะไรของมึง ถ้าใครที่รู้เนี่ยจะ เออ เข้าใจว่ามันยังไง กดเลยละกัน ยังไงก็น่าจะได้เยอะ แกะเนี่ยมันต้อง cool time ไวอะ ถ้า cool time ไม่ไวคือไม่ได้ส่งผลอะไรอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ อืม อ่ะ อันนี้อย่าทำตามนะ บอกเลยว่ามันเป็น เนี่ยมีคนสนใจครับผม โอ้โห ขอโทษจริงๆ กิวมันเต็มแล้ว แกะ cool time ไวขึ้นไหมวะเนี่ย โอ้โหย โดนนะครับทุกคน <laughs> มันกะไม่ได้ไง เพราะว่าเราไม่ได้เซตมาตีมังกรไง เออ เพิ่งทำเสร็จวันนี้ เนื่องจากแวมไพร์มันเพิ่งจะเสร็จด้วย สิบล้านต้องมาแล้ว สิบสามล้านต้องมาแล้วครับ ไอดีหลักเนี่ยได้ถึงแบบ ยี่สิบ กว่าๆ ดีใจมากนะเว้ย เออ perfect มาก อ่า ได้มาเท่าไหร่เอ่ย อื้อหือ นิดเดียว โอ้โห หนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> โคตรเศร้าเลยนะ อันนี้เดี๋ยวเราให้ทีมลาดลาดก่อนละกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแวมไพร์ทีมตีมังกรฉบับเซิร์ฟดาร์โกโก้นะ ได้เท่านี้ผมว่า perfect เออ ส่วนตัวคิดว่าโอเคแล้วเนี่ย เออ เดี๋ยวลองตีให้ดูอีกครั้งนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้ผมมั่วซั่วเอา เออ มันก็ทำได้นี่ว่ะ ท็อปปิ้งก็เนี่ยแหละ อย่างที่ดูเมื่อกี้เลยครับ โคตรเน่านะ มา ถ้า cool time แกะไม่เยอะเนี่ยต้องมากดหน้าหน้าตรงนี้ครับ มันจะได้ cool time ทัน อุ๊ยอุ๊ย ปุ๊บปุ๊บ อันนี้ไม่รู้จะทันไหมนะครับ อุ้ยแวมแอบช้าไปหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรเป็นแค่การฝึก เอ้ยได้อยู่ ดักไม่แตกว่ะ cool time ทันนะครับ แต่โฟกาโต้นี่รู้สึกจะโคตรเปาะเลยว่ะทุกคนแวมไพร์แวมไพร์ทันทันทัน เออโอ้ยังได้อยู่นะ เราดูแวมแตกครับฟื้นมาต่อ ฟื้นมากัดต่อครับ โอ้โหโคตรเด็ด เป็นไง นี่แหละคือข้อดีของแวมไพร์แคนดี้ ทำนะครับทุกคนย้ำเลยว่าต้องทำ สิบเอ็ด ล้านทำไมเมื่อกี้ได้แค่สิบจะได้ปิดไม้ไปเลย เออ อ่ะวันนี้ก็เท่านี้นะครับ สบายใจและสำหรับเซิร์ฟดาร์โกโก้นะ การทำแวมไพร์เนี่ยถือว่าช่วยทีมได้เยอะมากๆ อีกตัวก็คือเอสเปรสโซ่นะครับ มีน้องคนหนึ่งเขาเล่นแบบ เอ่อเซิร์ฟเนี้ยตำราเวลสี่เอง เขาบอกเขาอยู่ master สองแล้วก็จริงนะ เขาทำทั้งเอสแล้วก็แวมไพร์แคนดี้สำเร็จไปแล้ว เก่งขึ้นชัดเจนนะครับ ตำราเวลสี่มาสองเซิร์ฟดาร์โกโก้ไม่ใช่ขี้ๆนะเว้ยอ่ะดังนั้นไปทำกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย